ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเป็นที่ดิน ออยู่ใน โครงการของโคราชรีสอร์ทนะครับล้อมรั้วลวดหนาม ไว้ทั้งสองแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ มีโฉนดสองใบนะครับที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันนะครับแปลง ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพามาชมที่ดินนะครับเป็นที่ดิน ที่ทางเจ้าของนะครับมีความจำเป็นต้องขายนะครับ ขายถูกๆเลยนะครับขายในราคาประเมินด้วยนะครับที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเป็นที่ดิน อยู่ใน โครงการของโคราชรีสอร์ทนะครับแปลงนี้เจ้าของที่ดินได้ซื้อเก็บไว้ หลายปีแล้วนะครับไม่ได้ทำประโยชน์นะครับล้อมรั้วลวดหนาม ไว้ทั้งสองแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ มีโฉนดสองใบนะครับที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันนะครับแปลงละหนึ่งไร่สามงานสิบสามตารางวานะครับอีกแปลงหนึ่งหนึ่งไร่สามงาน ยี่สิบสี่ตารางวา มีไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้าน อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับฝั่งนี้จะเป็น บ้านสวนของเพื่อนบ้านนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะเป็นแปลงนี้เลยนะครับแปลงนี้ หนึ่งไร่สามงานยี่สิบสี่ตารางวา จากเสาคอนกรีตตรงนี้นะครับตรงไป ประมาณ เก้าสิบ เมตรนะครับ ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หันหน้ามาทาง ทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ หน้ากว้างนะครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงไป ประมาณ สามสิบสอง เมตรนะครับ อ่าจะเป็นในส่วนของแปลงแรกนะครับ แปลงที่สองก็จะอยู่ถัดกันนะครับ ถัดกันตรงไป เนื้อที่หนึ่งไร่สามงาน สิบสาม ตารางวา ขายในราคาประเมินนะครับ ราคาประเมินบริเวณนี้จะอยู่ที่ ตารางวาละ สองพัน บาทนะครับ ในเขตพื้นที่บ้านเสาเดียว ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ห่างจากถนนสี่เลน เข้ามาทางบริเวณตัวโครงการโคราชรีสอร์ทนะครับ ห่างจากนี้ไป หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะฮะจะเป็น ในส่วนของ แปลงของเรานะครับ ซื้อเก็บไว้หลายปีแล้วนะครับ ไม่ได้ทำประโยชน์ ปัจจุบัน ที่ดินมีสภาพค่อนข้างรกนิดนึงนะครับ เนื้อที่รวมนะครับจะอยู่ที่ สามไร่สองงาน สามสิบเจ็ด ตารางวานะครับ ด้านนี้ก็จะไปยังบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ จะเป็นบ้านสวนซะส่วนใหญ่นะครับ ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นบ้านสวนนะครับ มีไฟฟ้ามีประปา มีเพื่อนบ้านพร้อมนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านโน้นนะครับก็จะอยู่ ใกล้ๆกับรั้วบ้านของ ชาวต่างชาตินะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ ห่างจากตัว โคราชรีสอร์ทนะครับ มาประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตรแค่นั้นเอง นี่นะฮะ ของเราจะเป็นป่าขึ้นรกๆแบบนี้เลยนะครับ เจ้าของซื้อไว้หลายปีแล้วนะครับ ไม่ได้มา ดูแลไม่ได้มาทำประโยชน์นะครับ ก็จะมีต้นไม้ขึ้นรกนิดนึงนะครับ ข้อดีของบริเวณนี้นะครับ ก็คือ เป็นที่สูงนะครับ ไม่มีประวัติน้ำท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ ประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตรเลยนะครับ นี่นะฮะ สาธารณูปโภคครบนะครับ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านอินเทอร์เน็ตนะครับ มีครบเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แนวรั้วของ บ้านฝรั่งนะครับ นี่นะฮะของเราจะเป็นแปลงนี้เลยนะครับ มีการล้อมรั้วลวดหนามไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อเสียนะครับก็จะมีอยู่เรื่องเดียวนะครับ ก็คือ ผู้ซื้อจะต้องมาเคลียร์ลิงพื้นที่นะครับ ต้องใช้รถแมคโครนะครับในการมา เคลียร์ลิงพื้นที่นะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนลาดยางนะครับ กว้างประมาณ แปด เมตรนะครับ ดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับ แปลงนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ค่อนข้างรก ห่างจากถนน สี่เลนนะครับ บริเวณด้านหน้าโคราชรีสอร์ทนะครับ เป็นทางหลวงชนบทหมายเลข สองสามหนึ่งศูนย์ เข้ามาอีก หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคสุรนารีนะครับ มาประมาณ สองกิโลครึ่งแค่นั้นเอง ห่างจากถนนวงแหวนนะครับ วงแหวนหมายเลข สองเก้าศูนย์ มา หกกิโลครึ่งนะครับ ห่างจากตัว สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ บริเวณถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ ถนนสืบศิรินะครับ เส้นราชสีมาปักธงชัยนะครับ ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ บริเวณ ทางเข้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประตูสองนะครับ ทางแยกสวนสัตว์นครราชสีมา ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ บริเวณถนนมิตรภาพนะครับ แยกปักธงชัยนะครับ มาประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร จากเดอะมอลล์โคราชมาก็ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงทั้งสองใบนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ แปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะเอาทั้งสองแปลงก็ได้นะครับ เจ้าของขายถูกๆ ขายในราคา ประเมินเลยนะครับ ประเมินตารางวาละ สองพัน บาทนะครับ ขายราคาประเมินตารางวาละ สองพัน บาทนะครับ หนึ่งไร่มี สี่ร้อย ตารางวานะครับ ของเราก็จะมีแปลงละ หนึ่งไร่ สามงาน สิบสาม ตารางวานะครับ แล้วก็ หนึ่งไร่ สามงาน ยี่สิบสี่ ตารางวา สองแปลงอยู่ติดกันนะครับ ที่ดินหันหน้ามาทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ มีเพื่อนบ้านพร้อมเลยนะครับ ที่สำคัญอยู่ใกล้กับตัวเมืองโคราชมาแค่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ บริเวณนี้น้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำบ้านสวนได้สวยๆ สบายๆเลยนะครับ เจาะบาดาลใช้ได้ด้วยนะครับ เป็นที่สูง ไฟฟ้าประปามีพร้อมเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ ปักหมุดมาที่โคราชรีสอร์ทนะครับ อยู่ห่างจากตัว รีสอร์ทแค่ หกร้อยห้าสิบ เมตรแค่นั้นเอง ด้านนี้ก็จะเป็น จุดสิ้นสุดของเรานะครับ จะมี ช่องว่างเล็กๆอยู่นะครับ จะเป็น ทางเข้าแปลงที่อยู่ด้านในนะครับ ของเราจะ มีหน้ากว้างนะครับ ห่างจากรั้วกำแพงนะครับ ของบ้านฝรั่งนะครับ มาประมาณ สักหกเมตรนะครับ ประมาณ ห้าหก เมตร จะเป็นแปลงที่มีการล้อมรั้วไว้บริเวณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ